เออ <laughs> พี่มองอยู่ไหนไว้
โป๊ะ
พี่หนุ่มจิ้มพี่หนุ่มจิ้มหนุ่มจิ้มพี่อะ
เออ
หนุ่มจิ้มหนุ่มจิ้ม
กูไม่เคย
หนุ่มจิ้ม
เองคุยเว้ยเองต้องคุยเว้ย
ไม่เอา พี่ต้องทำเสียงเล็กอะ
เสียงเล็กยังไงกูเสียงใหญ่ขนาดนี้ให้กูเสียงเล็ก
สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้ยังไงก็รู้
อ๋อพี่มาเล่นกับผมอ่ะผมก็เศร้านะเว้ยพี่
พี่สาว
ผมไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
เอ๊ะพี่ผัด
สนใจรับหนุ่มหล่อร้องเพลงเพราะ
โป๊ะเองต้องคุยเว้ย
ใจไหมครับ
ไม่งั้นไม่เนียน
พี่ขอ
เดี๋ยวนะ
โป๊ะ
เขาหูดับวะ
หูดับครับหูดับกินหมูดิบอยู่
เอ้ยเองเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ไม่เอาไม่พูดอะกลัว
กลัวอะไรโอ้โห ถ้ากูพูดเนี่ยเขากลัว
ไอพี่
โป๊ะ
ไอ้ก๊อตยังไม่เห็น
พี่สาว
เห็นแล้ว
ไอ้โป๊ะเองต้องคุยเว้ย
เออแป๊บนึงหนูปิดหูกันทั้งนั้นอะ
ทำไมจะไม่เห็นใน story พี่ไง
เออนั่นแหละ
พี่สาวชื่ออะไร
พี่น่ารักไหม
ครับ
น่ารักพี่
กำลังซอยเลย
ผมมาหาเมียให้พ่อครับ
น่ารักพี่จริง
หาเมียให้พ่อ
ใช่ครับใช่
ถึงฤดูแล้วเหรอพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ทำไมเองไม่หาเองอะ
โอ้ผมยังเด็กเลยครับพี่ไม่มีใครเขาอยากได้เด็กหรอกครับ
ฤดูนั้นอ่ะ
ลุยภูชีมัน
เท่าไหร่อะ
อันนี้ถามถึงอายุเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้12ครับ
12เดี๋ยวก็โตแล้ว
จะ
มึงออกแนวหาเรื่องว่ะ
สักพัก
เนี่ยคนเนี้ยหาแฟน
เอาดีได้ยังครับ
แต่น่าจะเหม่อ
สวย
ไม่ได้ครับ คนเหมือนจะมีคนมาทักนี่คือฮอตนะครับ แล้วพี่มาทำอะไรกันสองคนคือรอพี่สาวเหรอครับ
อ้าว
รอพี่อ๋อ
หายหมดเลย
โอ้ยเชี่ยโคตรฮอตเลยสัตว์ โคตรฮอตเลย
รอพี่สาวอะ
โคตรฮอตเลยสัตว์กี่คนเนี่ย
เฮ้ยพี่แคปดิ
กี่คนไอสัตว์กี่คนก่อน
พี่ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เยอะโคตรเยอะเลย เฮ้ยแต่รู้งานนะแต่รู้งานนะบอกว่าเหม่อเมื่อกี้อันนี้ดีเลย
จริงครับจริงครับ มาอีกแล้ว
คุยแหละ
ฮัลโหลค่ะพี่สาว
อุ้ยฮัลโหลครับพี่สาว
บ็อกซิ่งมาเลยเจ้ะ
เอ้ยไม่คุยไม่
คนสวยฮัลโหลครับคนสวยอยู่เปล่าครับ
แล้วกูเจอ
คุยเองจ้ะ
เมอพี่เมอ
อ๋อสองนี้ไม่คุยเหรอ
เมอพี่เมอทิ้งไว้
เนี่ย
เราไม่คุยเราไม่คุย
สคริปต์ลังสีสคริปต์ละครสวรรค์
ฮัลโหลพี่หาจ้า อย่าไปซ่า ใครอยู่นะ
ฮัลโหลครับกลัวเป็นผู้ชายยังเลยวะเนี่ย ฮัลโหลพี่
ครับว่า
อันนี้ขอแท้นะ
เด็กแย่ๆอ่ะ
เสียงโคตรน่ารัก
ฮัลโหลอยู่แล้วเท่าไหร่ครับ
อายุเลยอายุเท่าไหร่ครับ
ทั้ง
เฮ้ยแต่เสียงเป็นผู้ใหญ่อยู่นะ ไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะ
แฟนเขาเมื่อวานเสื้อดำมา
เอา
จริงพี่คุยต่อคุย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 
เหรอแล้วพี่มาทำอะไรครับเนี่ย
มาร้องเพลงครับ ตอนแรกมาร้องเพลงกับเดินเล่นครับ
เนี่ยเสียงผู้ใหญ่อยู่นะ
ร้องเพลงอะไรครับพี่ร้องเพลงที่ไหนอะ
อะไรนะ
ร้องที่ไหนครับ
ร้องตรงนี้เลยเมื่อกี้
ทำไมผมไม่ได้ยิน
ร้องใหม่ร้องใหม่บอกเขาร้องใหม่
ผมไม่เห็นได้ยินเลยอ่ะ
เอ้าแล้วไม่อยู่ไงตอนแรกอะ
เราลองให้ฟังใหม่ได้ไหม
ร้องจนเสียงจะเบิดแล้วเมื่อกี้
เบิร์ดแล้วคนที่ไหนครับวันนี้
ทุกที่เลยครับอันนี้
เบิร์ด
เบิร์ด
เบิร์ดแล้ว
เนี่ย
ใช่เบิดแล้ว เสียงเบิดแล้วเนาะอ้าวแล้วเราอายุเท่าไหร่นี่เสื้ออะไร
เสื้อลายครับเสื้อลาย
เสื้ออะไร
เสื้อลายไม่ได้ใส่เสื้อ
เสื้ออะไรนะ
ผมไม่ได้ใส่เสื้อครับไม่ได้ใส่เสื้อ
เขาถามว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรหรือเปล่า
ซ่าเสื้ออะไรอ่ะ
อ๋อได้ยินว่าเสื้อลายอ่ะ
เนี่ยหมายถึงเสื้อลายคนนั้นอ่ะ
เอางาน
ใช่ใช่ใช่
ไปเบฮาซะแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อลาย
เฮ้ยมันคนภาคไหนวะเนี่ย
ภาคใต้มั้งไม่ก็ภาคอีสาน
เหนื่อยว่ะ
ไม่ดูภาษาเลยป่ะ
เสื้อลายครับเสื้อลาย
กาวซิล่า
ไม่น่าใช่ใต้นะว่าผัดเป็นคนใต้
เสื้อยาวจังเสื้อลาได้ไหมล่า
ล่าโอเคครับล่า
เออก็น่าจะรู้แล้วแหละจังหวัดอะไร
20
เฮ้ยภาคอะไร
ล่า20แล้วพี่สาวอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
กรุงเทพครับกรุงเทพ
โอ้ย
กรุงเทพ
ทำไมกรุงเทพเป็นเนี่ย
โหลกรุงเทพมันติดแบบ
แต่ใต้
อีสานนิดนึง
ติดใหญ่อะ
คนเหนือเหรอวะ
ไม่ชอบพูดครับเพื่อนพูดแล้วชอบพูดนะชอบเบ้า
เราบอก
บอกไปเรื่อยดิบอกไปเรื่อยไปหลายโพด
ไอ้เหี้ยกูเดาไม่ถูกไอ้เหี้ยเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
มันคนพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพครับกรุงเทพเลย
เอาดี
ยากรุงเทพอะไรนะ
รังสิตปะ รังสิตหรือเปล่าครับใช่ไหม
รังสิตปทุมครับอันนั้นน่ะ
กรุงเทพมันไม่ใช่ปทุมเหรอวะ
รังสิตมันร้ายเกินนะอยู่กรุงเทพดีกว่า
แย่ละ
ไม่รู้ดิน้องกูไม่ได้ใช่คนแถวนั้นไหม
มันคนละจังหวัดเลยกรุงเทพก็กรุงเทพเลยปทุมก็ปทุมเลย
นะ
เออเทเลเดอร์
อ๋อแล้วพี่สาวโสดไหมเว็บโดดน้ำเลยอ่ะ
ไม่โสดครับชัวร์เลย
พี่โดดดิพี่โดดดิ
แซลมอน
พี่สาวโสดไหมนะ
ไม่นะ
โอเค
โอเคอุ๊ยแป๊บนึง
ไหนพี่ไหน
โอ้
ไม่ดีอย่างวะเนี่ย
เนี่ยนะ
น่าจะไม่นี้อ่ะเออ
โหเพราะนะเนี่ยว่าไป
ที่มันปรับจูนได้
อีกจี้ บางน้องพี่ไม่ได้ยินเสียง
มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน
เออพอนะ
เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งตักกันเวลาดูหนังคือใค
มีอื้อหือด้วยเหรอ
มาเรีย
ร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใคร เลย จะมีใครใคร รักคนหน้าตา
คนหน้าตา
อย่าง
อย่าง
ฉันที่มันธรรมดา
ฉัน
ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตา หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรัก ที่ฉันเป็นได้ทุกสิ่ง มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งตักกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใคร เลย จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตา หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน มองเห็นความสำคัญ
พี่เมาส์หนูกับพี่
จับมือกอดฉัน
หนูกับพี่ผัดเล่นเล่นโลลิลินกับคอนเน่นะ
ด้วยความเต็มใจ จะยอม
โอเค
<clears throat>
ได้ยินไหมวะ
ทุกสิ่ง
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
โอเค
ที่ตัวฉันมี
คือลิลินกับคอนเน่ไอ้สัส
จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง จะ มีใครใคร รักคนหน้าตา
คนหน้าตา
อย่าง
อย่าง
ฉันที่มันธรรมดา
ฉัน
ไม่เข้าตาเหมือนใคร
ไม่ได้ตาเหมือนใคร
ใคร
อ่ะ ติดฝนว่ะ
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาจะได้ เอาใหม่ ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังเธอต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่แล้วฝนกับฉันด้วยกันทั้งวันแค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังเธอต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จาง แบบจะร้องไปเลยก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ขอบคุณค่ะ
ไอ้เห็นอยู่
ทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้ก็ถามดูนะน้องมีสาวแบบพี่ปะ
แล้วนี่ไงสาวสองคนข้างหลังเนี่ย
อันนี้ลูกกูไอ้
อ้าวเหรอลูก สวัสดีฮะ
เป็นลูกพี่เมาครับชื่อลูกพี่เมาชื่อลีลินกับคอนเน่
ลูกเยอะนะ
อ่ะอันนี้ลูกคนใหม่อันนี้ ชื่อฮิปโปโปเตมัสน่ะ
เอ้ย
ลูกเยอะนะพี่เต็มบ้านเต็มเมืองละ
แน่นอนครับอุ้ย
ใช่ไหมครับ
ชี้ชี้มันชี้มันชี้มันพี่ผัดชี้มันชี้มันเออชี้มัน
พี่ชี้ผมไหมเนี่ยพี่
ชี้มันชี้มันชี้มัน
พี่ชี้ไหมเนี่ย เอ้า งงเอ้า พี่ชี้ไหมเนี่ยเอ้าพี่
คนเลือ
ชี้ไหมเนี่ยเอ้า พี่อย่ายกพี่
พี่ชี้มันพี่ชี้มันพี่ชี้มัน
เนี่ยเห็นไหมเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยสองคนเนี่ย ลองให้เขาพูด เดี๋ยว
ไม่เอา
เอ้า ไอ้หิน
ลูกพี่เมาส์อะไรเนี่ยพี่เอ้า
ว่าไงน้อง
ลูกพี่เยอะจังอะ
อะไรนะ
ลูกพี่เหรอเยอะจัง
ไหนวะ
เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงบนหัวเนี่ย
แล้วนี่ใครอ่ะพี่
มันก็ถามว่าใครอ่ะ
ลูกพี่
ต้องบอกว่า
ลูกพี่นั่นแหละ วิ่งหนี วิ่งหนี
เออหนูหนูครับน้องควักอะไรอ่ะ
วิ่งกลับ
เออเป็นไรอ่ะ อากาศมันหนาว
พี่เมาต้องบอกพวกหนูเป็นลูกด้วยดิ
หนุ่มตามอ่ะ ตามกูปะเนี่ย
ตามเอาเลย
พี่ผ่านลองพูดเสียงเล็กดิในดิสอะลองดิ
ไม่ได้พูดไม่ได้เคยลองทำแล้ว
ไม่ ไม่เดี๋ยวลองก่อน
อันนี้ต้องคุยละ
ครับ ครับ
ครับ ฮะเดี๋ยวครับ ไอวิน
ไม่รู้ครับวิ่งเล่นเหมือนกัน
ออกมาวิ่งเล่นเหรอ
ใช่วิ่งแข่งไหมล่ะ
ฮะ
ทำอะไรอะพี่ผัด
จีบดุ่ม
วิ่งในใจผมเปล่า
หนุ่มเฉย
เออลาอูนอะ
พี่จะวิ่งแข่งไหมล่ะ
หิน
ครับครับอะไรครับ
สวัสดีลูกพี่ยังเนี่ย
สวัสดีครับครับพี่
นี่ชื่อฮิปโปโปเตมัส
สวัสดีครับพี่โปโปไตมัด อีกคนนะพี่
สองคนนะดิสองคนเขา คนหนึ่งชื่อฮิปอีกคนหนึ่งชื่อโปไง
อ๋อสวัสดีครับพี่โป
ชื่อล่อจัดเลยชื่อล่อลาอูนจัดเลย
พี่สวัสดีดิพี่สวัสดีดิสวัสดีค่ะสวัสดีเอาเสียงเล็ก
เอ้ยมันถ้าทางานมันรู้เลยนะ
เขาไม่ค่อยพูดหรอกอาจจะภาษามือเอาน่ะสองคนนะ
โอเคโอเค
หรือจะเฉลยอะเฉลยไหมล่ะ เฉลยไหมล่ะ เอาไง
ๆเออไม่ต้องพูดดิสวัสดีค่ะว่าอย่างงี้
สวัสดีค่ะน้องหิน
สวัสดีค่ะใครวะ คุณใหม่ที่พี่เสียงไม่คุ้นว่ะ
งอนไหวสัตว์จำกูไม่ได้
อ๋อได้แล้วพี่ จำได้แล้วพี่บาท ไอ้คนนี้ใครเนี่ย
ให้ทายให้ทายอ่ะไข่อ่ะ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ทายถูกอยู่แล้วไอ้สัตว์
จากทรงแล้วน่าจะเป็น พี่แสนดีหรือเปล่านะ
โนเปิดไมค์สิลูก
พี่แสนดีหรือเปล่า
โนเปิดไมค์สิลูก
อะไรครับ
พี่แสนดีจริงด้วย
อะไรเราชื่อฮิปโปอะไรไม่เลย นั่งขำ
โปโปเตมัสอะจบละ
ฮักฮิปโปพี่อะหลุดตั้งแต่ฮิปโปแล้ว